เพื่อนๆคะวันนี้ หยุดงาน ก็เลยเข้ามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้โอ้โหเห็ด ป่านี้เยอะเลยละค่ะ เดินขึ้นมานิดเดียวมาเจอ กลุ่มใหญ่เป็นทางเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันเลยนะคะ มือมือมือใหม่ มือใหม่อัดคลิป เก็บเห็ดนะคะวันนี้อาจจะไม่ค่อยดี ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่า มัน มันชัดไหม มันลายตาไหม ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เอาเราเก็บกันเลยละคะ อันนี้ครั้งแรกที่ทำคลิปเก็บเห็ดนะคะวันนี้ ลองมาดูกันว่าจะเก็บเหมือนกับ กับพวกที่เขาเก็บเห็ดกันไหม ไม่ใช่มืออาชีพนะคะเนี่ยแต่ว่า ก็ลองมาดูกันว่าเราจะเก็บเหมือน คลิปอื่นเขาไหม เอามาดูกัน เห็ดเห็ดมันปูค่ะ มันขึ้นเป็นทางเลย ลองดูว่า ขึ้นเป็นช่อเลยค่ะดูสิคะเนี่ย สวยงาม สิคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขาเอาที่บ้านเอา พอฝนตกมา อันที่มันยังเล็กๆอยู่มันก็โอ้โห ขึ้นมาใต้ต้นมอส อุ้ย ขาดเลยเหลือแต่หัว เดี๋ยวมีตรงนี้อีกนะคะจุดนี้ มีจุดนี้อีก นี่เหลือเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีจุดตรงนู้นอีกสีเหลืองนู้นนะคะเห็นไหมคะน่ะ เดี๋ยวมาให้ชมกัน นี่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก่อนก็ได้ ป่านี้ไม่เคยขึ้นมานะคะเนี่ย พอขึ้นมาปุ๊บเจอเลย ขึ้นแต่เขาหลังบ้าน ตรงนั้นก็จะเจอเห็ดนะคะก็ขึ้นเขาไปประมาณ เกือบสองลูก แต่นี้พอเห็ดมันเจอฝนแล้วก็ ไม่เหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วโอ้โหเห็ดแห้งมากเลย สวยเหลืองอันนี้แบบ จะดูเหมือนมันจะช้ำๆนิดนึง เดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ นี่ค่ะมาตรงนี้อีก นี่ค่ะ นี่ค่ะมันอยู่ใต้หญ้า มันเปาะด้วยนะคะเนี่ย อืม โอ้โหขาเบลอเลย ขายังใหญ่เลยค่ะ นี่เจออีกกลุ่มนี้อีก ป่านี้ก็เป็นภูเขาสูงเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ พอดีแฟนขับรถมาส่งก็เดินขึ้นมานิดเดียวก็เห็นเจอเห็ดเลย ยังไม่ไปถึงที่ ตรงที่เห็ดที่เราเคยไปเก็บแล้วก็ มีเห็ด ตรงนั้นก็เห็ด มีเห็ดเล็กๆอยู่ ยังไปไม่ถึงเลย มาตรงนี้มาเจอตรงนี้ก่อนก็เลยเอาตรงนี้ก่อนละขี้เกียจไปตรงนู้นเดินอีกไกล นี่ไงคะกำลังขึ้นอีกก็มีเห็นไหมคะเนี่ย แต่เราก็เอาไว้ก่อน มันยังเล็กอยู่ อันนี้กำลังกินเลยนะคะดอกขนาดเนี้ย ฝนมันตกเก็บก็วันนี้เห็ดมันก็จะ จะจะต้องทำความสะอาดเยอะหน่อยเพราะว่าเห็ดมันเปียก มันไม่เหมือนวันก่อนวันก่อนเห็ดแห้งอุ้ย สวยพอดีมีคนมาซื้อเห็ดค่ะ ลูกค้าชอบมาก เห็ดมันแห้งไงคะ เต็มกระป๋องอะ ได้กิโลกว่าๆให้เขาไปหมดเลยให้เขาไปเกือบหมดอะ เลือกสวยๆให้ลูกค้า อันนั้นก็เห็ดอะไรไม่รู้น่ะสวยๆเห็นไหมคะน่ะ ใต้ต้นหญ้า แต่เราไม่เก็บมัน เรามาเจอเห็ดกันอีกจุดแล้วนะคะ จุดเล็กๆแล้วก็พอได้เก็บกันอยู่นะคะเนี่ยมีอยู่ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ขาใหญ่มาก นะคะ กำลังเกิดก็มีค่ะ เห็ดอันนี้นะคะเก็บได้ยันนู่นนะ เดือนพฤศจิกานู่นแล้วมั้งคะ มีเรื่อยๆอ่ะดูดิขาใหญ่มากเลย ดูสิคะมาเก็บกัน อันนี้ก็เอาไปแกง เอ่อคนที่นี่เขาก็จะเอาไปผัดใส่เนย ใส่อะไรนะใส่เบคอนนะ แต่เราอ่ะเราก็ไปแกง แกงอ่อมนะคะใส่ผักชีลาว โอ้อร่อยค่ะ นู่นมีข้างในอีกนะคะเนี่ย เพื่อนๆที่อยู่ ประเทศไทยเราก็เหมือนอยู่ใกล้กันนะนะ เนี่ยโอ้โหสวยงาม ขาใหญ่ อืม มีอีกมีอีกค่ะ มีอีกค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะเพื่อน โอ้โหข้างในนั่นก็มีนะคะเนี่ย สวยค่ะสวย ข้างในก็มีอีก แต่มันยังเล็กอยู่ปล่อยไปก่อนค่ะ ป่านี่ก็ เป็นเขาชันนะคะดู ดูป่า เราต้องเดินขึ้นเขาเนี่ยไหมเขาชันมาก ดูวิวไปก่อน นะคะเนี่ย แต่ป่านี้ถือว่าป่าไม่รกนะคะ ป่าไม่รก แต่ก็มีเห็นเห็นมี เห็ดผึ้งแต่เรามาช้าไปอ่ะ เห็นบานเต็มเลย แต่เรามาช้าไป มาเจออีกแล้ว จุดเล็กๆแล้วเก็บไป ลายยาหมอด โอ้แต่ขามันใหญ่มากเลยนะ ขาหักเลยโอ้โหเสียดายอ่ะ แต่เมื่อกี้เจอเห็ดหนังไก่ สงสัยมันเกิดมันเกิดก่อน เกิดก่อนฤดูกาลของมันหรือไง ดอกเริ่มเทิ่มเนี่ย แต่มันเสียไปซะละ โอ้ไปกันกัน นี่เห็นริมถนนไหมคะเนี่ยอยู่ข้างถนนเอง มาเจอเห็ดกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆดู นี่อีก นี่ ไหนคะเนี่ย แล้วใต้มอสอีก นู่นอีกโอ้ เอามาเก็บไปเลย แต่อันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยสวยค่ะ อันไม่สวยเราก็ไม่เอา เอาอันที่สวยนะคะ นี่สวย ขาก็ใหญ่ด้วย ปิดเลย ฝนมันตกใส่เลยสีไม่สวยเลย อุ้ยขาใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อน อุ้ย อันนี้อยู่ข้างทางนะคะเนี่ย ใส่ไม่มีคนแวะเข้ามาเลย นี่ นี่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ เนี่ย สวยๆนี่อีกดอก นี่อยู่ข้างทางเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นเดิน ลงไปที่ถนนแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อย ค่อยแวะ เพราะว่ามันมีอ๋อนี่อีกดอกนึงค่ะเนี่ยเราไม่เห็น เห็นไหมคะเนี่ย นี่นะคะ อันนู้นก็ วิวทิวทัศน์ นี่เดี๋ยวเราเดินออกลงไปถนนนี่เลยเดี๋ยวเดินลงไปเลยนะคะเดี๋ยวให้ดู ให้ดู ให้ดูทางที่เราจะเดินขึ้นไป เห็นไหมถนน ทางมันชันนะคะ นะคะทางมันชัน ให้ตายดีกว่า นี่ค่ะดูวิว ดูวิวสวยงาม แล้ว สวยงาม เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นเขาไปนู่นนะคะ